ไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้เสร็จสับเรียบร้อยผู้อยู่นอกผู้อยู่ขอบอยู่กลางอยู่ทุกทางสารทิศญาติรวมพ้องพี่น้องรวมอุทร กรรมกรเช่าหน้าปอคาหาวดีเมธีนักปราชญ์ราษฎรผู้มาฟังล่ำก่อนเมื่อนี้ ไหว้เสร็จสับเรียบร้อยห้าสลางพังพาด บ่เป็นการประมาทคือการไหว้อ่อและย่อคู่บัดนี้แม่หมอลำก่อนไปทางไหนก็ตามแต่ต้องไหว้คู่ไว้ซะก่อน หาข้อบ่หอนฟอนบ่แอนยกแรกแหกมันเฮ็ดตามหีดขีดตามข้องสะก่อนเอาฟังเสียงลำเสียงแค้นสะก่อนในวาระแรกครับผม โอ้ก็เป็นตะมวนแต่นอทางเสียขาวทางหมดเนาะ <laughs> มวนก็มูทางคุณ อาลานีคุณพระรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง เลวหานีจังว่าคุณเอ๋ยคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งคุณศีลคุณท่านอยู่ในวัดในวา ให้เด้อแม่ไอ้มาปลุกมาบังไอ้มากัง มา เหลื่อม ในวัน โอละนอ คุณ เอ๋ย เอาละฮานี่จังมาสาธุเด้อกาขอนบนอบนิ้วถวายบาทบังคมขอให้สมใจนึกผู้ที่มารำลองขอให้เสียงของข้าได้ยินไกลไปทั่วขอให้ยินอยู่ป่าผู้ลิงเยี่ยมพอลง ขอให้คุณโนเจ้าผู้บาผู้สอนสั่งคอยมาเลียมกังละตัวข้าพุนลำให้นำทางข้าว่าในธรรมยาภาสาธุเด้อขอให้รักบ้านเจ้าผู้ลิงเยี่ยมพอมองสมองของข้าตาเบวไว้ไหลเลื่อนเมื่อละเริ่มแม่เมื่อนาทีแม่นนักผู้ไหลเลี้ยวเลงเลี้ยวสาธุเด้อลำอยู่วัดกะอย่าให้เป็นกรรมลำในธรรมกะอย่าให้เป็นบาไปมาองค์ข้าพนาไว้ใส่ซองสะเด้อคนเอ้ยสมองผู้ข้าพนากาเจ็บเล่มให้ได้ยินแม่นลำข้าบักโชคลำนับแก้วสาธุเด้อขอกินพรนอตาพองเท่าทั่วที่บังก็ได้ฟังจินมันละผู้พระธรรมคำเหลี่ยมให้ดันเดมาเทียมผู้ขาอย่าหนีเป็นทางไกลขอให้ได้กระสมดังใจปองขอให้ได้สมดังใจปองสมองข้าได้ปะเดือปะปะตุ้มปิงเนี่ยดาบีข้าของแนวใดจักยังเห็นดึมไม่ยางใดก็ได้ตายเร็วมองถอยทางหัวกินอันยังน้อยพอต่อให้ทำเกิดคนให้ได้แม่ลามาสู่บูที่มาลำลอง ลำลองทะมองของขาตาใบปาตามันเล่นคนเดิมแม่ผู้ใดเด่นตั้งแต่ผู้กุ้งกวงบอกป่านนับแต่ดังผู้ขาไหลแข็งอุราไหลนำแต่ดังผู้ขาไหลแข็งทางไหนพอนั้นเด้อไหลจะเกินจกใจเร่งกับพระลำลองพระคุณธรรมเจ้าผู้เทียมกายยาได้ห่างคอยมาริมกังตัวขาผู้ลำ พากันเบิ่งคักเลยแม่หมอลำอยากอาย แห่งลำย่ำเว้นแห่งเห็นคักไปดิ ย่ำขึ้นก็พ่อเบิ่งโยบัดเทวาย่ำเว้นจะได้มาเห็นจังสีเห็ดพ่อว่าอยู่แต่คือเทวานี่เนาะ เอาละเมื่อนี้เป็นวันเก่าผู้เอาบุญคุณพ่อพวกพี่น้องได้มาท่านเขาหอแจกใจปัจจัยนึกเด้อแม่นึกมาด้วยใจใส่พระสัตตาแก่กล้าได้มาแวงแยงหนากะหน่อยนมบุญตาและประจังลานมาเสปันปันส่วนลำมือนี้จักสีมนหรือพระมนไปพ่อปันใดจักสีสาหรือไม่สำเร็จเด็ดขาดขอเด้อเมลายาไอปัมมานาบ่อยนาตีเตียนโพตามาพงเด่นพ่อปะกะพรดูขอไม่ขรำเด้อมูไผไผกันได้ผมคิดยากเกือบตากะพุนละเดี๋ยวนี้ขั้นโตเปกติให้จูเจดาทุรุตูกังจูเจดาทุรุตูกังเกบะหูเขานักเลที่เห็นว่ายังบ่ยังกะสิให้เขาดาลุกล่างกลางตัวฟังเบิ่งต้นอันเบิ่งหัวกุกไปใส่ กันทางลำมาบ่คือวันนี้ตะโมตักษาขันจังสันเป็นละว่าตามีลายมีเหลี่ยมพระเพิ่นเทศบังกะเทศเขียมเขียมมาตามหลักตามตัวบ่ได้ปีบได้หัวได้ป่าขันจังสันเป็นละบ่อยากนักเนปันใดผู้กันทางลำมากะมีลายแต่ผู้ไลบทไลบอลผู้ลังคนดีกะมักฟังบอลก่อนโจทย์ก่อนทำผู้ลังคนดีกะมักลำงำเดินดูมาลงทงผู้ลังคนดีกะมักเสียงทรงว่าสีทันดอนผู้ลังคนดีกะมักฟังก่อนละตะลุกตะลละคนอยากให้ต่อกะผาน้ำปาที่ละคนอยากให้ตีผสมกันนะบ่ใจลำมือนี้จักสีเอาใจใส่ไผแน่นออาบ่สนะสีหาแต่ความมั่มมาขั้นพวกเจ้าได้กะมักทั้งดาพวกหมอลำกติบากันนาได้ไปขึ้นมันไหนต่อขึ้นขันตำสวยมาจากสีน้ำก้าวหน้าทวีถ้าผู้ใดบอนดีสัทธาเพิ่นนี้ อ่ะอันนี้ยกแรกแหกหมานธรรมดาเนาะแม่เนาะค่อยเฮ็ดค่อยทำสิค่อยดีค่อยได้ ใจฮ้อนไหลกับบ่ดี อย่าสะฮ้อนก่อนไฟอย่าสุเย็นก่อนน้ำโบราณห้ามแต่ใดเฮ็ดตามเหตุขีดตามข้องตามห้อยพอกอตามห้อยแม่เห็นห้อยพอต้องก้มดูเห็นห้อยคู่ต้องก้มกราบธรรมดาผู้บาอาจารย์เพิ่นเฮ็ดมากกะไวคือกันลูกเต้าก็เฮ็ดคือกันคนเฮาขามหีดมันก็มองตัวละแม่ขามข้องมันก็เศร้าเจียมผีเฒ่าเจียมเจ้าเดินยาโซเบิ่นโตเป็นคนผู้น้อยก่อนสิศกสิต่อยต้องมีคู่มีบาต้องกราบไหว้เว้าหาเถิดทุนมันจังแม่นเพิ่นว่าลูกลืมพ่อลืมแม่เพิ่นว่ามันบ่ดี ลูกศิษย์ลืมครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามันบ่ถูกได้เฮ็ดหน้าก็ต้องเบิ่งเขาปลูกว่ามีน้อยมีหลาย คนดีนี่ไปใส่กะบ่ตายคนดีไปใส่กะบ่เอิดตั้งแต่หมู่ยาสุเป็นคนรู้ผิดเหตุผิดของให้ไปตามทำนองอาจารย์สอนอาจารย์บอกอย่าเป็นคนบอกหลอกว่าบ่มีอาจารย์เพิ่นมาเรียนน้ำพอเพิ่นมาก่อน้ำผู้ผู้ใดดู ผู้นั้น ได้ เทิดทูนไว้ จะแม่นดี ครูบาอาจารย์สอนหูจักนั้นหูจักนี่ทุกอย่างบ่มีเสีย ส่วนตัวผมบ่แม่นศิษย์ลืมครูสิเถิดทุนแล้วไว้ ลำมือนี้จังว่าสาธุเล นอคุณอาจารย์สั่งวาน ให้แนมนำเน้นแจงให้เป็นแสงเทียนไต เป็นแสงไฟ ไต สว่าง คุณอาจารย์นำทางเป็นแสงไฟส่องแกงว่าลำลอง ให้ มวนดีว่าลำลอง ให้ มวนดี เด้อละคุณ เวเด เวนอ นอ เอ้ยน้อง สาธุลำมันนี่ให้ลำดีลำมวน ไผมาฟังอยู่นี่ให้ว่าดีว่ามวนไผมาฟังอยู่นี่ให้หลงมักให้หลงหักหมอลำโชคชัยเบิดสุคนเด้อมันแท้ผู้บ่มีลูกบ่มีผัว สาวแม่ห้างแม่ไม้ใจหลงหักผู้ขาจนเมื่อบ้านบ่ได้เด้อสาธุขอเสียงคนบ่มีผัวแน่ อันขอเสียงคนบ่ย่านผัวแน่ เอ้ยอยู่นี่แม่นเบิดมีกับบ่ย่านดอกหลาพะนวาน <laughs> อ่ะอันนี้ดิ ก็บ่ฮ้องน้ำมูมันมีอยู่ติ บ่ทันมีลืมห้องโอ้ยลืมห้องพะนาวาการจะนานน้อยลมบนน้อยยี่หลีตัวละเนาะเฮ็ดขอลอยอยู่ก็รุ่นนี้ละไอ้มัก มันค่อยบ่กล้าเถียงเฮาอันผู้ใหญ่แน่มันโจทย์ตั้งแต่ เต้นทางเฮาโดดเด้ผู้ใหญ่ไงน่ะแต่ว่าผู้น้อยๆเมียมาล่ำข่อยก็บ่อยากเอาดอกเว้าไปเว้ามากกะไดมันจมเก่ง ผู้งอดก้อนนี่ก็เอามาแล้วเครื่องการเมียมาล่ำเอามาคู่กันล่ำหาเงินล่ำกันมันคือสิได้ดีอยู่เท่าว่าสัตว์ล่องเบาเบิ้งยุคปีหนึ่งนี่ล่ะโอ้ยจอยกระหม่องไฟกระไดบ่ได้นอนมันลุกขึ้นมาจมกันยังว่าปากเป๊ะๆจมดีดีปากน้อยๆบัดนี้ผู้พิศพน้อยๆมันจมเก่งเอาผู้พิศพใหญ่ๆเลยไปเอาผู้นี้นักศึกษาผู้นี้อ้วนๆสูงๆเฮ็ดคุณลุนดูขาวๆคือลูกเจ๊กนี่แหมเอามาพิศพใหญ่แห่งจมคำทองกระตาบาดนี่โอ้ยบ่ได้นอน <laughs> ก็เลยทางยาปานี้กันเดี๋ยวนี้สี่คนแล้วตาป๋าอยู่นี่ฆ่ากันอยู่ผู้หนึ่งในโลกน้ำกันตั้งรับมาฐานแล้วกันยังมาเอาอันนี้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไข่มีละเด้อเจ้าว่าท่านมีหาเอาอันหาบ่ได้กะพิจารณา บ่มีอีหลีข่อยก็เสียวดอก <laughs> เอาเด้อตาฟังเด้อน้องละตาฟังเด้อน้องท้องนินยินหล่อฟังเด้อน้องท้องนินยินหล่อสมาอามกันดอกผู้ใดปันลอนลงคิวเดินคิวละบ่คิวว่าคันกงละก็จังคงเขียนละพี่เรียนมาสะเมยในใจเต็นวัตปินาแม่น้องโนนังคือที่คองสวยหอมหอมมาสวยแต่ละน้องผู้ใดพอจังบุญอกคุณละเมื่อดังสำลีเพลงสีมาสวยงามยนตาเพลงสีมาสวยงามยนตามาสวยสวยจริงนามาเวลายามมองผิวผ่องเหมือนเป็นชรานั่นนั่นบ่มันสิพ่อกูพ่อคิงละเตียบัดนี้โอ้ยมาไหนแท้ <laughs> ฮอดใส่แล้วล่ะ โอ้มึงเพชรชลา <laughs> ใบหน้าตาเหมือนป่าพัดซ้อนแดกท่าแสนงอนมันตัวตาตาถาบนที่เราหอมังพวกก็พอจะเด็กกันเอาใส่พระเฮียรินโนสิในเราข้าเราหลังข้างสมเกือบเสียดมเกือบเสียดมมาดมมาปินปีนสติคนมาลำสีใส่แกงว่าในร่างน้องน้องรังคือตีของสวยจังสีสีเดว่าจังใดตนตัวละคำมางำเทละคุณมาจุกเทละสู้ผู้ดีเทละน้องก็ผัวเจ้าก็เป็นไผ่ หากได้ละก็พี่มอลำหากได้ละก็พี่มอลำเบียกกันไหนไม่ทันตะกอดกันบรรดาคำกอดกอดบรรดาคำเป็นมอลำเหมือนกันนอนฟันละทึกกันกลางดึกนอนฟันละทึกกันกลางดึกมันจะมาเต้นตึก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 เต้นเต้นมาหอยอะไรหอยอะไรพันละพันกันกับว่าคืองูเกี่ยวไก่เอาดังเดือกระใส่สอดไก่ตั้มสอดไหลนางไหลนางรักปีบางเธอแม่มอมมาราอาพิญญาเงินในหนังรัตนาพรเราจะบังคอยเด้อเราพวกเอกละพันสัวสาธาบอนพวกเป็นนักกูกสมนิ่งบ่ปานไหลเป็นบันกับหมอท้อเทียมยิงแสนพันยิงกับว่าคือนางนี่ต้องไปเส้นโดนตาผมไว้สวยเด่นพ่อจะกลับไหลเด่นเอาขาขึ้นไกลถึงรักเพิ่นจริงแม่ตาแม่คุณจงมนตาผิวกายเย็นยังใสตากมองเบกยิ้มมาเถิดแม่คุณโอคุณเมื่อนั่งผิวกายหาใครจะเหมือนคิ้วโก่งคายดังวงเดือนหาใครจะเหมือนสมมาเจ้าโนนางสวยพังสวยพิงยิ่งยวนหน้านวลผู้ใครดังสำลีหน้านวลผู้ใครดังสำลีขอกอดสักทีขอหอมสักทีขอจูบสักทีจะได้ไหมแก้มเพลงขยับที่ก็จะมาทำส่งเกินยินเกอมายินเกอทำไม ยินเกอพระยินเกออยู่ทำไมพัชราสาวไทยผู้นางงามจักรวาล รักน้อยจะได้ไปให้ลงคาน รักน้อยจะได้ไปให้ลงคาน หาไก่จำปาละเมื่อละเจ้าไม่ดี เมืองพ้นหรือบ่ละบือบ้านไผ เมืองพ้นหรือบ่ละบือบ้านไผ หาไผกะบ่คู่คือน้องผู้สวย น้องปานนี้ยังบ่สายตาสิงมาใส่เฮาอยู่ ยังไปเบิ่งทางหน้าพุ้นเด้เดี๋ยวนี้ <laughs> ก็พ่อแม่นบ่ได้ผัวล่ะแม่ ยามอ้ายเว้านำก็หันมายิ้มให้กันได้ไหมล่ะ เห็นว่ากะได บ่เคยได้ยินติ มีเมียไม่มีผล <laughs> เอาเด้อผู้เอาลันน้องละตาผู้เอาปานนั้นละผู้หันมัมมาผู้นำเมื่อละวันใหม่ สไทยพี่น้องข้าบังอาบันบ่เดินซ้ำ